มาค่ะ วันนี้ก็ มาแชร์ไอเดียเนาะเดี๋ยวจะเริ่มแรกเริ่มเล่าตั้งแต่ก็ธุรกิจที่ก้อยทำเนาะเขาเรียกว่าเป็น expert business ใช่ไหมคะ expert ก็คือเอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ย ความถนัดของเราเนี่ยมาแปลงเป็น business ใช่ไหมคะมาแปลงเป็น ธุรกิจทางออนไลน์เพื่อที่จะได้กำไรเข้ามาใช่ไหมเราเปิดเพจ เพื่อที่จะได้กำไรเป็นธุรกิจสร้างรายได้เข้ามาเราไม่ใช่เปิดเพจมาเพื่อ การกุศล รับบริจาคหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าอันเนี้ยมันคือธุรกิจเนาะ แล้วก็มันจะมีแผน marketing อะที่ก้อยแบ่งออกมาใช่ไหมคะว่าเป็น4เป็น4ช่องแบบนี้ใช่ไหม4ช่องเนี่ยอันนี้ก็คือแกะมาใช่ไหมคะก็คือแกะจากตัวเองเนี่ยมาแต่ว่า โมเดลตรงเนี้ยก็คือเรียนจาก iClass ที่เราเรียนกันใช่ไหมคะ
อืมอือฮึ
มันก็จะเป็น4ช่อง4เสาของ iClass มันก็จะเป็น3เสาพี่ต่ายจำได้ไหม
จำได้สร้างขายขยาย
สร้างขายขยายก็จะเป็นสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยที่ก้อยแกะออกมาก็จะเป็น4ช่องแบบนี้ก็จะมีค้นหา
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ค้นหา การสร้างคอร์สใช่ไหมคะก็คือการสร้าง
อือฮึ
Product
อือฮึ
ใช่ไหมคะตอนแรกอะค้นหาก็คือค้นหาสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะทำเป็นคอร์สที่เราอยากจะออกใช่ไหมคะก็ค้นหาว่าคือตอนเนี้ยเรารู้แล้วพี่ต่ายรู้แล้วว่า
อือฮึ
จะสอน train ฟิตหุ่นใช่ไหมคะครูอุ้มก็รู้แล้วว่า
อือฮึอือฮึ
train ฟิตหุ่นปั้นก้นอะไรแบบเนี้ยคือเรารู้แบรนด์ของเราแล้วเรารู้ตัวตนของเราแล้วว่าเราจะออกอะไรแต่ว่าเราก็ต้องมาค้นหาก่อนว่าคอร์สที่เราจะออกเนี่ยมันคือยังไงใช่ไหมคะมันเป็น
อือฮึ
product ไหนแล้วก็ product อะไรมันต่อยอดกันได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คืออยู่ใน phase ของค้นหาต่อไปเนี่ยการสร้างคอร์ส ก็คือสร้าง Product สร้างคอร์สใช่ไหมคะก็จะมีคอร์สออนไลน์นะสร้าง Product ก็จะมีพวก e-book หนังสือเสียงอะไรใช่ไหมแล้วก็เป็น private mentor private coaching consult อะไรแบบนี้ค่ะเราสามารถทำได้ใช่ไหมแล้วจากนั้นก็อยู่ที่ตรงนี้อันนี้ก็เขียนไว้เลยนะก็เป็นหัวใจหลักใช่ไหมคะก็คือเป็น marketing ก็คือการตลาดใช่ไหมคะ
อืม
การตลาดเนี่ยก็คือเราจะทำคอนเทนต์ยังไงดึงคนเข้ามาซื้อ Product ของเราเนี่ยในช่องทางไหนบ้างอันเนี้ยคือ เราเป็น เจ้าของธุรกิจใช่ไหมคะเป็น CEO เนาะคือเจ้าของธุรกิจเนี่ยมีหน้าที่ทำ marketing แล้วก็ขายเท่านั้นไอ้พวกที่นอกเหนือจากนั้นน่ะมันไม่ใช่งานเราละเราอาจจะจ้างฟรีแลนซ์จ้าง คนข้างนอกมาช่วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วต่อไปก็คืองานขายงานขายเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะแต่อันนี้สำคัญมากกว่า
อือฮึ
ที่ก้อยทำอยู่เนี่ยออกมาไลฟ์สดทำคอนเทนต์ทำ YouTube ทำอะไรเนี่ยเหมือนครูทำก็คือทำ marketing
อือฮึ
แต่ทำ marketing อย่างเดียวมันไม่ได้เพราะเราต้องการกำไรเราสร้างเพจนี้มาเพื่อที่จะเอากำไรใช่ไหมคะพูดกันก็คือเพื่อที่เป็นธุรกิจอะ
อืม
ใช่ไหมคะก็ สร้างเพจมาเพื่อที่จะเป็นธุรกิจ โอเคเนาะแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมคะการทำ marketing อย่างเดียวพอเราก็ต้องขายด้วยขายเป็นด้วยการขายก็คือเป็นการ upsell ใช่ไหมคะการ upsell การยิง ad การทำเนี่ยก็เขียนการทำ sales video sales present sales page ขายใช่ไหมคะแล้วก็ในการขายเนี่ยในหมวดหมู่เนี่ยมันก็จะมีการปิดการขาย
อืม
การปิดการขายทำยังไงใช่ไหมคะยิง ad ขายแล้วก็วางแผนโปรโมชั่น
อืม
ที่ก้อยทำก็คือเป็น โมเดลถ้าเกิดว่าคุณจำได้เนาะที่อยู่ใน High Ticket ใช่ไหมคะวางแผนโปรโมชั่นก็จะเป็นสมมติว่าซื้อ Product 1 ชิ้นซื้อ 1 คอร์สเนี่ยราคานี้แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ 2 คอร์สเนี่ยราคานี้แต่ถ้าซื้อ 3 คอร์สอ่ะก็จะโคตรคุ้มมากเลยก็จะเป็นราคาเนี้ยอันนี้คือการวางแผนโปรโมชั่นใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราถึงจุดนี้แล้วอ่ะเราก็จะวน
อื ม
loop อันเดิมวน loop อันอื่นเนี่ยก็คือเป็นคอร์สใหม่
อืม
ใช่ไหมคะเร็วไปไหม
ไม่เร็วไม่เร็วจ้ะ
เร็วไปไหม มันดีมากเลยนะ มันคือแค่ช่องเนี้ยที่ทำให้ก้อยได้ยอด8หลักอะ มันต้อง
แค่สี่ช่องเนี้ยนะ
get อะ มันแค่4ช่องเนี้ยเท่านั้นนะแต่การทำ online business เนี่ยค่ะมันไม่ใช่จะวัดผลกันแค่3เดือน6เดือน1ปี3ปี
อืม
มันต้องเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็ในระหว่างทางที่เราทำอ่ะมันจะมี way ใหม่มาเรื่อยๆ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 
ทางมันจะมาระหว่างทางอืม
เดี๋ยวจะแชร์ฟัง ก็ตอนแรกใช่ไหมคะเราก็ค้นหาก่อน ค้นหาว่าสิ่งที่เราอยากทำหรือว่าคอร์สที่เราอยากเปิดเนี่ยมันคือคอร์สอะไรบ้าง
อืม อืมโอเค
เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายแล้วก็ครูอุ้มก็ adapt ลอง adapt แล้วก็มาแชร์กันนะคะอย่างของก้อยใช่ไหมสิ่งที่ก้อย
อืมฮึอืมฮึ
สิ่งคอร์สที่อยากจะเปิดเนี่ย เอาอันแรกก่อนเลยนะคือคอร์สที่อยากจะเปิดเนี่ยเป็นคอร์สที่ ตัวเองชอบ
อ่า
โดยที่ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นชอบไหม
โอเค
เป็นคอร์สที่ตัวเองเนี่ยอยากจะ present มากนำเสนอแต่เรารู้ว่าสิ่งเนี้ยที่เราจะให้ออกไปที่จะเปิดคอร์สออกไปที่จะขาย Product เนี้ยออกไป คนต้องปลื้มแล้วก็ happy มากๆเราต้อง มาจากตรงนี้ก่อนนึกออกไหมคะ
อืมอืม
ไม่ใช่อะของก้อยเลยยกตัวอย่างแรกๆเลยว่า แรกๆเลยนะเริ่มเปิดคอร์สแรกคือคอร์สเค้กช็อกโกแลต
อืม
ซึ่งมันเป็น Product ที่โคตร niche มาก niche มากๆคือ อ่ะเรา skill แรกๆที่เราทำได้คือมาการองคุณรู้จักมาการองใช่ไหม skill แรกๆเลยอะมาการองแต่คอร์สที่เปิดแรกคือช็อกโกแลต เพราะว่าเราอยากจะทำคือตอนแรกๆไม่ได้รู้เรื่องนะแค่อยากจะทำแล้วก็เข้าใจว่าคนอื่นอ่ะคงอยากจะทำเค้กช็อกโกแลตสวยๆ
อ่าคืออยากทำเองอืม
อืมคิดไปเอง
ใช่ไหมคะ คิดไปเองไปก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาตกผลึกว่าสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยคอร์สที่เราจะอยากจะเปิดมันต้องเป็นสิ่งที่พอเปิดออกมา product ตรงนี้ขายออกมาปุ๊บอย่างครูอุ้มอ่ะขายครีมอาบน้ำใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันดีมากแล้วครีมอาบน้ำเนี้ยมันต้องช่วยให้คนอีก หลายหลายแสนหลายล้านคนที่อยู่ประเทศไทยอ่ะได้ช่วยให้เขาผิวดีผิวลื่นเหมือนที่เราได้ใช้จริงๆอ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้
อืมโอเค
มันต้องมาวิเคราะห์ตรงนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
เป็น passion ของเราอืมอืมอืม เข้าใจ
แล้วคอร์สอื่นๆหรือว่า Product ชิ้นอื่นๆเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่ขายดีหรือว่ามี
อ
feedback มากที่สุด
ืม
ยกตัวอย่างของก้อยคือก้อยทำเค้กอันนึงขึ้นมาบราวนี่ใช่ไหมคะตอนนั้นอ่ะยังไม่ขายยังไม่มีคอร์สอะไรเสร็จแล้วปุ๊บก้อยก็คือบราวนี่มันทำง่ายทำแป๊บเดียวอ่ะประมาณสัก20-25นาทีคือคนส่วนผสมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ5นาทีเสร็จละใช่ไหมคะแล้วก็เข้าไปอบประมาณสัก20นาทีก็กลายเป็นบราวนี่แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆได้เลยใส่กล่องคือมันโคตรง่ายใช่ไหมคะ
อืม อืม
และแต่ว่าอันเนี้ย มี feedback มากที่สุดเนื่องจากตอนนั้นเราคิดว่ามันง่ายมากคงไม่มีคนอยากจะลงเรียน
อ่าฮะ
แต่คอร์สบราวนี่399ทำเงินได้2ล้านน่ะ
อืมเพราะมันง่ายคนก็อยากก็แหละเริ่มทำหรือเปล่า
ใช่
อ่า
ก็เนี่ยเราไม่ได้มองคือบางทีอะ
โอเค
สิ่งที่มันเหมือนเส้นบางภูเขาอะค่ะ
อ่า
เราคิดว่ามันง่ายมากคนคงทำเป็นแล้วแต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ คนอยากจะรู้อะว่า
ทำยังไง
ทำยังไงคนที่เริ่มอยากจะทำเค้กทำเบเกอรี่แบบเนี้ยค่ะมันเป็นยังไงเนาะบราวนี่เป็นอะไรที่มันคือถ้าเริ่มทำบราวนี่ได้ทุกอย่างทำได้หมดเลยอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่มันง่ายๆใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมก็จะเป็นที่มี feedback มากที่สุดใช่ไหมคะพอมี feedback เนี่ยมากที่สุดก็คือเป็นบราวนี่ feedback ก็คือเฮ้ยมันอร่อยจังเลยมันเป็นช็อกโกแลตที่มันเข้มข้นอ่ะมันกลมกล่อมมันไม่หวานมากถึงแม้ว่าบราวนี่ใส่น้ำตาลมากบราวนี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะครูอุ้มมันจะมีบราวนี่หน้าฟิล์มหน้ากล่องไอ้หน้าฟิล์มอ่ะมันเห็นแบบเป็นฟิล์มฟิล์มบางๆใช่ไหมคะตัวฟิล์มนั้นอ่ะมันเกิดมาจากน้ำตาลที่เราใส่เข้าไปเยอะๆแล้วน้ำตาลเนี่ยมันต้องเป็นน้ำตาลที่มันเป็นเม็ดเกล็ดละเอียดเหมือนกับน้ำตาลที่เราชงกินกับกาแฟมันต้องมีสูตรจำเพาะแบบเนี้ย
อืม
ถ้าใช้ผิดประเภทมันก็จะไม่เป็นแบบนั้น
มัน ใช่มันก็จะไม่เป็นหน้าฟิล์มใช่ไหมคะคือความฟิล์มของเนี่ยมันขึ้นอยู่กับน้ำตาลเป็นหลักแต่เราใส่น้ำตาลโคตรเยอะเลยนะเกือบจะ 50% ของ ingredient ทั้งหมดอ่ะ
แต่มันดันไม่หวาน
ใช่มันไม่หวานเพราะว่าช็อกโกแลตที่เราใช้อ่ะมันคือเป็น dark chocolate แท้ 70% เราเคยกินช็อกโกแลต 70% 90% อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยทำไมมันอร่อยมัน Amazing มันกลมกล่อมมันละมุนมันนุ่มหนึบฉ่ำมันแบบได้อย่างนี้อันนี้คือ
อืมอืม
feedback
อืม
จากนั้นเราก็เริ่มขายที่รับออเดอร์ที่อิตาลีใช่ไหมคะพอ feedback ดีๆเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาเนี่ยมาเปิดคอร์ส
อืม
เนี่ยก็แกะมาแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือสรุปยอด
อืม อืม
มาแล้วนะมีอยู่1 2 3 4
ขายดี
แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นความเชี่ยวชาญหรือสิ่งที่เราถนัดมากที่สุดอันนี้โคตรรักเลยก็คือเป็นคอร์สมาการองแล้วก็คอร์สเค้กซึ่งทำเงินได้ คือก็ขาย 4,000 แล้วก็มีคนลงเรียน1,000 กว่าคนนะคะ
อืม
เนี่ยเป็นคอร์สที่เชี่ยวชาญแล้วก็ถนัดมากที่สุดก็จะเป็นมาการองแล้วก็ทำเค้กที่มันเป็นสวยงามใช่ไหมคือก็เป็นคนที่ทำปุ๊บแล้วสวยเลยอ่ะเป็นคนที่แบบเนี้ยบปราณีตแล้วเราก็มีเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าไงคือมีพรสวรรค์ด้าน
อืม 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 Talent
มี talent อะไรแบบเนี้ยเรารู้ว่าเอานี่จับนี่นี่มา
อืม
มันเป็นแบบนี้นะเป็นแบบใหม่แล้วก็แบบสวยเลยนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเชี่ยวชาญแล้วก็ถนัดแล้วคอร์สออกมาก็แบบปังเลยแล้วก็ขายได้ทุกวันนี้
ปังเลย ก้อยทำการตลาดดีด้วยแหละ
เดี๋ยวจะมาแชร์นี้
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปทีละอันทีละอัน
marketing เพราะว่า ทำไมถึงขายได้เพราะเราต้องทำหัวใจหลักนั่นก็คือ marketing อะใช่ไหมคะไม่มีคนรู้อะว่าคอร์สข้างในเรา
อืม ใช่ใช่
product ของเรามันดีมากสักแค่ไหนมันดีมากยังไงเพราะว่าการเรียนทำเค้กออนไลน์เราไม่รู้ว่าอร่อยจริงหรอแล้วก็เรียนได้จริงทำเป็นใช่ไหมคะ
อืม
แต่เขาเข้ามาเพราะอะไรคะ
เพราะ marketing
marketing เพราะว่ามันเป็นธุรกิจใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะเป็นความนิยมในตลาดหรือว่าเป็นกระแส ยกตัวอย่างเช่นเมื่อ2ปีที่แล้วมันจะมีเค้กน้ำทะเลอะค่ะ
อืมพี่เห็นก้อยทำอยู่ใช่ใช่ที่เอามาเสียบไม้อ่ะเป็นสายลุงปะ
จริงวะ ใช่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  ใช่เป็น
ที่เป็นรูปนางเงือก
ใช่เป็นแบบนั้นแล้วก็เป็น
อ่า
เป็นเหมือนคือเป็นก้อนเค้กเนี่ยค่ะเหมือนเป็นทะเลเป็นเกาะอะค่ะโอ้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะ
อืมมีนางเงือกมีอะไรด้วย
ใช่เมื่อนั่นแหละเป็นกระแส อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราออกคอร์สมาแบบเนี้ยใช่ไหมคะมันก็ เมื่อมันเป็นกระแสอยู่มันก็ขายได้ใช่ไหมคะ product อะไรก็ตามลอง adapt กับธุรกิจตัวเองเนาะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้นะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็น product ที่มันมีความแตกต่างหน้าตาหรือว่ารสชาติแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปนะคือตัวนั้นนำมาทำ
ส่วนใหญ่ของที่ก้อยสอนก็คือเป็นขนมใช่ไหม
ใช่ขนม
อ่าโอเค โอเค
อาจจะคือถ้าเกิดเป็นธุรกิจอื่นก็ อาจจะแบบใช้เวลาประมวลแบบเอามา adapt สักนิดหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ
ได้
เสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเป็น marketing อันเนี้ยแชร์ เมื่อเริ่มทำใหม่ๆมันก็นานแล้วนะ30 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ ก็หัวใจหลักก็คือทำ marketing ก้อยก็จะเปิดกลุ่มฟรี ของพี่ต่ายมีไหมคะ
มี
เปิดกลุ่มฟรีเพื่อที่จะดึงคนเข้ามา
อืม อืมอืม
แต่ไอ้กลุ่มฟรีเนี่ยมันต้องเอา energy เข้าไปแบบ เยอะพอสมควรคือเราต้องโฟกัส ก่อนที่จะมาขายนึกออกไหมถึงแม้ว่าฟรีอะแต่เราก็อยากจะให้เขาแบบเต็มที่อะ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเราอาจจะ เปลืองพลังงานตรงนี้นิดนึงอาจจะ1 เดือน2 เดือน3 เดือนแบบนี้ดึงคนเข้ามากลุ่มฟรีใช่ไหมคะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
เข้าใจค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ การที่ก้อยเริ่มทำ marketing นะมันจะเป็น step 1 2 3มาเรื่อยๆดึงคนเข้ามา เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมคะเราก็ run หน้าเพจก็คือโดยการ ลงคอนเทนต์ให้คุณค่าให้ความรู้ใช่ไหมคะลงภาพคลิปสั้นตอนนี้ก็คือครูอุ้มทำอยู่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็พอเราได้คนเนี่ยเข้ามาแล้วนะคะเข้ามาในกลุ่มฟรีไม่ว่าจะเป็น อันนี้นะมันจะมีกลุ่มฟรีอันนี้คือฟรีแต่ว่าไอ้ที่เสียเงินก็คือยิง ad เอาอะไรไปยิง ad ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เรา คอนเทนต์ value content นะคะเอาไปยิง ad อะไรก็ได้ที่สมมติว่า พี่ต่าย อะไรนะปั้นหน้าทองใช่ไหมคะ10 นาทีปั้นหน้าทองมาเนี่ยแล้วเนี่ยคนชอบมากๆเราก็เอาไอเนี่ยยิง ad ออกไป
อือฮึ
อันนี้ก็คือเสียเงิน
Value content
ใช่เพื่อที่จะดึงคนกลุ่มที่ใช่ที่สุดเนี่ยเข้ามาในเพจเราใช่ไหมคะคือที่จริงอ่ะคนที่เข้ามาในเพจเราอ่ะมันจะมีอยู่หลายกลุ่มนะ อาจจะชอบที่สุดก็คือเป็น 10% เนี่ยมันก็คือกด 10% ใช่ไหมคะ
อือฮึ
คือชอบมากที่สุดก็คือมี 10% แล้วก็หลังจากนั้นก็แค่แบบติดตามเฉยๆเฮ้ยดูอะไรมันแปลกดีอะไรเนี่ยใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็แบบเฮ้ยไม่รู้เรื่องอะไรแบบเพื่อนดึงเข้ามามัน ก็คือมาเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเปลี่ยนคนพวกนั้นนะให้เป็นลูกค้าโดยที่เราน่ะก็คือต้อง
อือฮึ
สร้างพวก value content เนี่ย
อืม
สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเขาอะค่ะ
อือฮึ
ให้เขามาเข้ามา
อือฮึเข้าใจ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะให้เขามามันจะเป็น step อะ เชื่อถือเชื่อใจรักหลงรักใช่ไหมแล้วก็ซื้ออะไรแล้วก็ซื้อซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจค่ะ
ใช่ไหมเสร็จแล้วไอ้ marketing ที่ก้อยทำก็คือจะมีไลฟ์สดมีอะไรแบบนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะแล้วอย่างที่ก้อยเคยแชร์ว่า
อือฮึ
เวลาที่เราลงคอนเทนต์นะคะเราก็ต้อง frame ให้ คนที่เข้ามาเนี่ย นะคะเข้ามา ใน Product เราด้วยอันนี้มันก็ต้องแบบ สร้างเป็นนิสัยนิดนึงเวลาที่เราพูดอะถ้าเกิดว่าเราเรียนก็จะเป็น STS
อืม
ใช่ไหมคะก็คือ frame ก่อนว่าอันเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงกับคนที่เข้ามาดูว่าเขาสนใจยังไง แล้วเสร็จแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาแบบนี้รู้ไหมมีทางแก้นะเนี่ยครูอุ้มสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยลองทำตาม step นี้สิ1 2 3 4แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะแล้วเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่ามันอยากจะลงลึกมากกว่านั้นอ่ะสมมติว่าครูอุ้ม พา ฟิตหน้าท้องใช่ไหมพอฟิตเสร็จแล้วทำตามครูอุ้ม พอฟิตเอ้าครูอุ้มทำไมมันแบบมันเหี่ยวมันมีรอยมันอะไรแบบเนี้ยอ๋อครูอุ้มมี product อันนึงนะก็คือว่าเป็นน้ำมันแบบลดเลือนริ้วรอยอะไรแบบนี้ค่ะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าสนใจนะคือเราไม่ได้ ยัดเยียดที่จะขายให้เขาแต่ว่าเราก็ present คือเราแนะนำอ่ะเพราะว่า product เราเนี่ยมันดีจริงๆเราทำเราใช้ของเราแล้วมันได้ผลแบบเนี้ยก็พยายามที่จะมันเป็นการขายเนาะการขายแบบไม่ขายแบบนี้ค่ะเรา present สิ่งที่มันดีที่สุดเพราะว่าเราเคยใช้มาแล้วอะเรา confirm จากเราล่ะเอาไปเสนอก็คือ present ให้ลูกค้า คนที่ติดตามเราคนที่รักชอบเชื่อถือเชื่อใจเราแบบนี้ค่ะ อันนี้แหละคือเป็น marketing ที่ทำมันอาจจะกว้างคือเราฟังครั้งแรกเลยมันไม่
อืม
get หรอกค่ะมันต้องแบบ
อืม
ลองไปดู
ต้องลงมือทำด้วยเนาะ
พอลงมือทำเสร็จแล้วปุ๊บมันจะรู้เลยว่าเอ้ย way เรามันเป็นแบบนี้ว่ะ มันจะไปก๊อปปี้คนนั้นคนนี้คนนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะคือตอนแรกที่ก้อยทำอ่ะก็ก๊อปปี้มาก่อนที่ก้อยก๊อปปี้พี่พลอยแล้วก็ก๊อปปี้ไอคาร์ใช่ไหมคะคือก๊อปปี้เลยอ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ
อืม
product ของก้อยมันไม่ใช่แบบ มา private เดือนละ10คนเหมือนพี่พลอยว่ะ
อืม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 
อะไรเงี้ยของก้อยมันต้องเป็นคอร์สออนไลน์ก็คือเป็นคลิปเพื่อที่จะให้คนเข้ามา เรียน
จริงอืมจริงจริงอันนี้เข้าใจเลยอะ
อะไรแบบเนี้ย เราจะ get เองว่าเอ้ย
อืม
แบบไหน ใช่ไหมคะสินค้า
ของน้องก้อยใช้โมเดลคล้ายๆกับน้องกวางเลย ใช่ไหม
ประมาณเนี้ย
ทำคลิปทำคอร์สออนไลน์ไว้เยอะๆๆๆแล้วก็ยิง ad ขาย
ใช่ ใช่ของก้อยก็คือ ของพี่พลอยก็คือต้องเป็น private ตัวต่อตัวใช่ไหมคะเดือนละ10คนซึ่งเราไม่ได้มีเวลาที่จะไป โฟกัสแบบทีละคน ซึ่งตัว business มันไม่เหมือนกันด้วยของพี่พลอยก็คือแบบ
เข้าใจ
สอนภาษาอังกฤษของเราก็คือสอนทำเค้กซึ่งทำเค้กเนี่ยมันไม่ได้เสร็จภายในแบบ1วัน2วัน
อืม
อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะ
เข้าใจ
นั่นแหละก็เลยอยากจะให้ เราลงมือทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นเวเห็นอะไรไหม
เข้าใจ
ใช่ไหมครับแล้วก็จากนั้นก็เป็นการขายการขายเนี่ยก็คือ เวลาที่ก็จะขายก็คือมีการเขียน sales page ใช่ไหมคะ sales page ก็คือเป็น มันก็จะมี วิธีการเขียน sales page อะเราก็เคยเขียนกันอะครูอุ้มเคยเขียนไหมคะ
เคยค่ะ
ก็คือเป็น โพสต์ขายอะ sales page ก็คือโพสต์ขายใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการ upsell ที่ก้อยเล่าให้ฟังอะว่าซื้อ1คอร์สราคานี้2คอร์สราคานี้แล้วก็ถ้าซื้อ3คอร์ส
ราคานี้
ก็จะเป็นอีกราคานี้ซึ่ง3คอร์สมันก็จะคุ้มกว่าเหมือนที่เราไป
อืม
ลงหนังใช่ไหมคะซื้อ
อือฮึ
อะไรนะป๊อปคอร์นเท่านี้
เข้าใจ
รับน้ำไหมถ้ารับน้ำสองแก้วมันก็เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้จากนั้นก็จะเป็นยิง ad การยิง ad ยิง ad เนี่ยก็เราก็ต้องมันเป็น skill หนึ่งนะที่แบบมันทำเงินได้แบบเยอะ เราก็ต้องแบบ ไปเรียนให้มัน
ยิงแล้วก็ยิงเองวะ
ยิงเอง ใช่ อันเนี้ยที่ก้อยทำใช่ไหมคะ ก็คือว่าเป็น
อืม
private ใช่ไหมคะ
อืม
คือก้อยอ่ะมีไกด์ให้แบบนี้อ่ะอยู่เริ่มแบบนี้เริ่มนี้คนที่เข้ามาใหม่เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมาถามแล้ว
อืม อืม อืม
เราก็ค่อยๆที่จะ
อืม
ช่วยกันคิดว่าคอร์สที่
อืม
you อยากจะทำเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืมแล้วก้อยก็ช่วยเขาคิด
ใช่ พอช่วยกันคิดแล้วก็ออกมาเป็น list รายการ list เสร็จแล้วใช่ไหมคะคือมีคลัง Product ของเราอยู่ในเนี้ยอยู่ในกระสอบเนี้ยเสร็จแล้วก็มาช่วยเขา
เยอะมากอืม สร้างคอร์ส
สร้างคอร์สเอาคอร์สไหนก่อนใช่ค่ะเอาคอร์สไม่ใช่ช่วยหมายถึงไปทำคอร์สให้เขานะคะแต่ก็มี
แล้วก้อยก็ช่วยด้วยเหรอ ว้าว อืม ช่วยเขาคิด
ใช่คือมีคอร์สสำหรับทำคอร์สออนไลน์อะว่าเริ่มที่จะเปิดคอร์สแบบนี้เอาคลิปมาลงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึโอเค
เออ
ดีจัง
ใช่ค่ะเนี่ยแหละมัน
อืมต้อง plan ก่อนนะว่าเราจะขายอะไร
ใช่
อืมอืม
มันเลยเป็นคอร์สระยะยาวก็คือ6 เดือนอันเนี้ยที่ขายที่ทำ
6 เดือนตอนนั้นมีคนเรียนกี่คน
สองรุ่นก็20 คนก็รุ่น
อ๋อทำสองรุ่นเลยเหรอ
ใช่รุ่นละ
รุ่นละ10
10
Good night เนาะ
ลาท่านผู้ชมไหมคะ บ๊ายบายนะคะ
Good night นะคะ อย่าลืมแชร์นะคะ ใครที่อยากรู้เทคนิคดีๆ ธุรกิจ
พี่ปิดให้ไหมน้องก้อย
เออ
ปิดให้ปะ
นี่แพงมากนะคะ ความรู้นี้
ปิดเลยปะ
ฮะ